อยู่นู่นสี่แล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอยู่ข้างล่างเนี่ย
ไม่ได้ถอย
ตัวห้าอยู่เนี่ย
แม่หมูแม่หมูยืนขวาง
หมุนนะ
เขาเอาตูดออกมาเอาตูด
กำลังขึ้นป่ายางนะครับ แม่หมูก็กำลังจะขึ้นตามนะครับ อีกสี่ตัวนะครับ
เก็บเงียบไม่ได้ ถ้าลงวันนี้ได้
อ๋อใช่
ได้ นี่เดี๋ยววันนี้ไม่ได้นี่แค่นี้ไม่ได้ เรานี้เรา
ไม่จบเพียงไม่กี่ว่าที่แหละดูทางไปแล้ว
คุณนั่ง
บอกว่าไปขวานะ
คุณนั่งน้องเกาป้าถ้าเขาคว้านู้นก็ไปนู้นแหละ
เห็นไหม
ไปคว้านู้นเขาป่าป่า หมู่บ้านตรงตรงนู้นมีบ้านอยู่หลายหลังกันแหละ
ลงตรงแท่งวันในนั้นเนี่ย วันประลัดคิกเหรอ
ก็ถ้าพ้นพ้นซอยนี้ก็ไปนู้นแหละ
แต่ละพลิกอย่างเดียวไหม
บนบลักกิ๊กแหละถาม
น่าจะไปอาจารย์ห้า
อืม
โอ้ชัดเจน
กินได้เดิน
ผมว่าเขาจะไปสุด
เลย
ไป
ไอ้สามแยก ทางตรงแป้น
ไปกลัวแล้วอย่าละไม่ได้กลัว
เขาจะสำรวจป่า
อืมเดินเลยป่ะ
อืมว่าป่าเขา ใหญ่ขนาดไหน อ่า เอากินไปแม่กินไป หลายวันลูกไม่ได้มาทักทายเลยยังจำเสียงลูกได้หรือเปล่า เป็นเดือนกว่าแล้ว
แม่หมูนะครับ
ใช่ไหมแม่
ผู้ที่หน้ามาเห็น
โอเค
เห็นหน้าอยู่นะ
อ่า อยู่นั้นแหละไม่ต้องมา ออกซ้ายไปแม่ออกซ้ายไปขึ้นซ้ายไป ขึ้นซ้ายไปแม่ นั่นละ
อ๋อทักทายหน่อยทักทาย
อ่า
เอฟ ซีหน่อยแม่หมู
ไหนยกมองทักทายหน่อยแม่ยกมองทักทายหน่อย
ทักทาย เอฟ ซี หน่อย
ไหน
โอ้กินอยู่ไม่ว่าง
ไหนแม่ยกมองทักทายหน่อย
ไปเลย
พี่หมู พี่เสืออยู่ข้างบนไป
ไป
ขึ้นไป
ไป
เออนั่นละ
เออ
อ่า
โอ
ไป
เจอตัวด้วยเจอตัวอ่า
เคขอบคุณมากแม่ขอบคุณมาก
ไป
เจอตัวเดี๋ยวสายด้วย
นมยานหมดแล้วไม่ได้หลายวัน
เออขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่า
โอ
นั่นแหละนั่นแหละขอบคุณมากแม่ไป
้
ไปเลยนั่นละ
นมยานหมดแล้ว
โอเคครับผมโอเคครับรู้เรื่องครับสวัสดีครับ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
โอเคโอเค ครับ
ไม่เอานะ ไปเดินไปจ้า
มันลงถ่ายรูปให้ให้ให้ดูมัน
ไม่ถึงใครตับมือยงไม่ใครดำนรกไม่ไป
ไม่มีใครทำอะไรครับแม่
ไป อยู่นี่
คร
โหแหละบนนู้นแหัละ
บ หลายวัน
เยอะแยะ ไปแล้วเยอะเยอะวะเปิดไปหมดลูกของกินเยอะแยะครับ
เออ นั่นแหละ ไม่มีใครเขาว่าแม่หรอกไปโอเคครับขอบคุณมากแม่ขอบคุณมากขอบคุณ
หันแหละ
อ่า
โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
อารมณ์ดีนะอารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์ดี
อ่าขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ผมปรับมาแล้วอารมณ์ดี
ขอบคุณแม่ขอบคุณ อ่านั่นละนั่นละ
เดี๋ยวป้าหน้าสายนะแม่
อ่าไปขึ้นซ้ายไปแม่ขึ้นซ้ายตามเขาไป
เป็นสายไป
ไป รับเล็บแล้ว
ไปเลยแม่ แม่หมูอ่า
ถ้าไปคว้าแล้วก็แม่
อ่าขึ้นซ้ายตาม
ระวังด้วย
แม่ปล่อยไปเลยนั่นแหละขึ้นซ้ายไป
ยังไม่เคยเจอเจอกันทีด้วยข้างหลังเนี่ย
อ่าขึ้นซ้ายไป
เดี๋ยวแต่เราข้าวอย่างเดียว อ่าช่วยตรงนั้นน่ะ
โอ้เขาเล็งอยู่
อืม
เรียบร้อย
ไหน จุดนี้ขามมาถึงไหนแล้วอย่าบอกย้อนกลับมาลงนี่นะ
นู่นไหนข้างบนนู่นยืนรออยู่
อ่า
นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างบนนู่น ให้เขากินก่อนไม่ต้องเข้าไป
โอ้
เขากำลังกิน
เดินแล้ว
นู่นไงอยู่นู่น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 
ไม่เดินอยู่ข้างบนอยู่บน
ข้างบน
มันมีความสามารถในการกลิ้งจริง
ไม่กินร่มเฉยๆ
นู่นข้างบนอยู่
กลิ้งเต็มจอไปเลย
นู่น ยืนรอเพื่อนอยู่
บนนุกตรงนี้หมดเลย
ขึ้นยอดเขา
ขึ้นยอดเลย
โน่ข้างบนก็ยังอยู่
โอ้ขึ้นบนเลย
กำลังขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่
หมดเลย
ย้อนแล้วนั่นไม่ค่อยบ่
อีแออีแอขึ้นแล้ว
ไม่ค่อย
ขึ้นบนแล้ว
เอ๊ะมันอะไรลูกอัดหนาน้องเอาไม่รู้
อ้วน
โอ้ขึ้น
ดังอยู่นะ
ถึงยอดละ
โอ้ถ้าเป็นวายก็พร้อมนี่ ลงมัด อยู่ในอยู่ในเนี้ยขึ้นลงตรงไหนได้ นี่ไม่รู้ว่าหนูบนนู้นขึ้นมดเลยนี่อย่างตัวเดียวนั่นแหละ
ครับ
ยังไงหนูตัวเดียว
อ่า
เขาคัดทายอยู่ กินกินกิน
อันนี้ อันนี้แม่เขาอารมณ์ดี เขาไม่เครียด
โอ้
อ้าว
ไม่รู้เลยว่าสายมือ
ขึ้นบนก็เดียวไปลงนู้นแล้วไปลงตรงที่มามาหมดหมดเดียวไป
โอเคครับผม
ครับ
บอกไฟมืดเอาไฟมารับดึง เบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้ายหน่อย
อ่ายังอยู่พิกัดเดิมครับตอนนี้เบี่ยง
ขึ้นสัน
เบี่ยงสายขึ้นขั้นครับ
ขึ้นชั้นนั่นแหละ ขึ้นชั้นนั่นแต่ไม่ขึ้นชุดป่ายางสิ
ตูดอยู่ กินต้นเต่าลังอยู
นี่แบบนี้เราไม่ไม่ดูราย
่
ไม่ต่ำลึกอ่ะ
แม่หมูนะครับโอ้
ครับไปตาหนูแถวหนูครับไปละนั่นแหละขึ้นมานั่นแหละ
กินเลยแม่กินเลย
เฮ้ยไม่ตามแถวนั่นแหละ มันไม่ไม่ยงแบบนี้
นี่แม่หมูนะครับ
ไม่เจอเห็นป่ะ
มาเดียวนะครับ
อ่ามาขี้ก็เลยมีด้วยมั้งน่ะ
อ่า
ไปนู้นก่อน
ผมไป ผมไปเอามือจับดูรอยอยู่
ที่จะไม่มีนะครับ
อ่า
ว่าไม่ใช่รอยอีก
มาหางนะครับมี
อ่า
ต่างหาก
แต่ที่
นั่นแหละฉันว่า
มาขี้เขาคือนู้น
ถามว่ารอยช้างไหม
ครับ
คือแบบนู้นแล้วเราอยากนั้นอ่ะป้าป้าลูก
นายบอกว่า ไม่น่าจะใช่ใช่ไหม
ตั้งขึ้นตั้งตั้งไหนด้วยแหละ
ครับ
นั่นแหละ
พอพอเห็นรอยแล้วก็มาเห็นมูล แป๊บเดียวเห็นตัวเลยบอกแล้วถ้าเห็นมูลช้างไงต้องเจอตัว
โอ้ย
อืม เดินอย่างวัดอย่าง
โอ้กินอยู่กินอยู่
อยู่จะได้อยู่
กินอยู่กินอยู่
ครับผม
ตรงนั้นแต่บางทีว่าเราก็เหมือนนั่งคว้าอย่างนั้นแหละบางทีอยู่มาแล้วนะบ้านนั้น เดินแล้ว
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปดีกว่า ตอนนาน อ่า อ่า สวัสดีครับแม่หมูครับ อ่า ขอบคุณครับที่ยืนให้ลูกถ่าย คลิป เฉยเลยแม่
ผมว่าจะจะไม่ลงฝั่งโน้นน่ะเพราะว่าจะ ไป ตีนปลายย่างไปเลยอะแต่แต่ว่าตอนเนี้ยหันหน้าไปทาง
อ่าหลวงพ่อดูใกล้ๆ
ดำดำมันใช่ไหม
อ่าฝั่งที่เรามา
ดำดำเปื้อนเฉยๆมั้งไม่ไม่ได้เป็นแผล
ไม่รู้เลยใช่ไหมมา ไม่รู้เลยเฮ้ยดิ
แหมจริง
ฮะ ยิงเหรอ
อะไรดำดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย แผลไหม เปื้อนเฉยๆดูแล้วดูในกล้องเปื้อนเฉยๆ
เพื่อนเหรอ
เออเปื้อนเปื้อน
เพื่อนทางกล้วยป่ะ
เออมาดูในกัวกล้องฉันก็ได้
อ่า ไม่เป็นไม่ไม่เป็นแผลก็ดีแล้วแม่
เออไม่เป็นแผลไม่เป็นแผล
อ่า
เปื้อนเฉยๆเออเจ้าหน้าที่จิตอาสาชโลมเข้าไปดูใกล้ๆว่าเป็นแผลไหม ไม่เป็นไม่ได้เป็นแผลนะ
ลูกมันมาทำไมเอาไว้มาเล่ด้วย
เออ มาดูว่าแม่ อยู่
สุขภาพดีไหมใช่ไหม เพื่อนเฉยๆเพื่อนเฉยๆ ไปแล้ว
นั่งดูแลเดินโอ้หักเป็นแต่ยาว
ครับ
ว่าไปทางทิศเหนือนะทิศเหนือนะถ้าทิศเหนือจะเป็นซอยตะแลมนะถ้าทิศใต้คือทางที่เราเดินขึ้นไป
ดูแล้วครับผม
อ่าข้องข้องข้องเห็นนะพ่อเห็นอยู่ด้านหน้าผม
อ่า
ส่วนของอ่าผู้ใหญ่อยู่ด้านล่างผมไป
นี่แล้วก็พร้อมเลยตา
เนี่ยหลวงพลกับเราเนี่ยเนี่ยหลวงพลซ่องเลยเนี่ยเห็นไหม
เห็นเปล่า
หลวงพ่อซ่องขึ้นฟ้าเลยครับซ่องขึ้นฟ้าเลยครับผม
เอานี้พ่อเป็นฝา
อ่าเนี่ยซ่องขึ้นฟ้าแล้ว
ครับผมผมอยู่ด้านหน้าช้าง จะอยู่ด้านหน้าหลวงพ่ออยู่ตอนนั้นเลยครับผมแสดงว่าช้างยังไม่ได้พ้นผมไปดิ
เออ เนี่ยอย่างอยู่ที่ควายนี่แหละเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีไฟกระพริบซ่องขึ้นไปให้เห็นครับผมนี่คือจุดที่อ่าที่ท้ายซ่องอยู่ครับ
โอเคแม่ ไปกิน
เห็นไหมครับ
ลูกมันส่งเข้านอนแล้วไปได้แล้วครับโอเคครับผม ไป
เดี๋ยวเห็นป่ะ
เดี๋ยวนะอ่าหลวงหลวงพ่อเห็นเห็นไฟไหมนั้นของติดใจต้อง
ไหน
มันตอนได้มาเอาไปแล้วไอ้หมูนั่นตอนได้สองตอนถึงแล้วนะ
อ่า แม่หมูจงไว้กินทีหลังนี่จ้ะ
โอ้ตอนนี้ช่วยไปนะ เอ็งก็ไม่ตั้งโอ้เอาไว้ก็ก็ กินได้กันเนี่ย
โอ้ยอยู่สบายเลย
เออสบายเลย
ตรง
นู่นข้างบนนู่นมีปลากันนะ
อ่า ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นเป็นชั้นบ่
เออไม่รู้อันวะ
เออผู้ช่วย
ครับ
เนี่ยฟ้าสันเนี่ยเป็นไง
ฝั่งสั้นนี่มีของใครเองมีป้าอย่างเดียว
ครับอีป้าอย่างเดียวครับ
ไปอย่างเดียว ขึ้นมาบนนี่กล้องนี่ขึ้นมาถ่ายนี่ นี่เข้าเข้าไปตรงกล้อง
เออ
นี่เข้าไปตรง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่คนละร่องยางเนาะ
เข้าใจเข้าใจ
ไปตั้งไม่ได้อย่าอยู่แถวเดียวกัน
เออ ระวังจะไอ ระวังจะ
เดี๋ยวว่างแต่ต้น
แกกดกดเออ
เดี๋ยวก็ต้นไม้ใช่นั่นแหละ
เออแกกดต้นไม้มากันนะ เดี๋ยว
กินอยู่กินอยู่
ส่งด้านหลังก็นอน
แม่หมูนะครับ
ไปนู่นเลย
ครับครับ
เข้ามาเดี๋ยวก็เจอแล้วครับของอันนี้ก็ดีว่าจะเข้าไปบ้านหลังเมื่อกี้
ครับครับ
กินต้นเต่าลังนะครับทุกคน
ครับ
ลุงพลจากทิศใต้หนึ่งวันสองเปลี่ยน
อ่าตามธรรมชาติ
ครับครับได้ยินเปล่า
ดูเขาลูดนะ
ออกแล้ววะ
ตะวันตกหรือเปล่า
ออกมานี่
เนี่ย
อ๋อตอกวะ
ตกเลย
ฮะ
ฮะ
ผมว่าไปตะวันตกนะ
ตอกเออ
อ่าผมว่าตะวันตกนะ ผมว่าเราเรา
เออนั่นแหละพ่อมเกิดที่พ่อมเกิด
เอ่อปลาปลาอ้อคือว่าแนวยาวตามสั้นเข้าเลยครับอ่าแนวแนวยาวตามสั้นเข้าเลย
ก็ไม่ได้เจอที่ช้างแค่บ้านเหล่านั้นแล้วเดินกล้องขึ้นมาเลย มันได้อ้อมเดียวด้วยเจอที่ช้าง
เออเอ็งอยู่บ้านหลังนั้นอ่ะหันหน้า เดินตุงเจ็บช้างอยู่ใต้มือเนี่ย
นี่เหมือนอยู่อ้อตอกกันแน่วะ
ผมว่าตก
ตอกน่ะ
ครับ ผมว่าไม่ไปตะวันออก
ลุงพลจากทิศใต้หนึ่งวันสองเปลี่ยน
ช่วยตอบละ
ทราบทราบ ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
อารมณ์ดีอยู่
ลุงพลลุงพลจากทิศใต้หนึ่งวันสองเปลี่ยน
ตอบตัวดำไหมจ๊ะ
ครับใช่ครับ
ตอบตอบตอบ
ลุงพลมาเมื่อกี้ที่ลุงพลแจ้งคือตอนนี้ทิศต่างช้างนี่คือเอาไปทางไหนครับผม
อย่างขึ้นสั่นเข้าแต่เดี๋ยวนี้แล้วพ่อมันเข้าลูกนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันสั่งอยู่ป่าอ้ออยู่ป่าต๊อกนี่
เพราะว่าเพราะพอปลายยางนี่มันจะ
เอาที่ว่า
นี่
ที่ว่าลุงพลเดินขึ้นมาตรงตัวที่ช้างเดินขึ้นมาตรงตรงนั้น
มันมันมันเลยปลาปามมันมาเดียวปลา
ใช่ใช่
เอออยู่
ปาม
ใช่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละช้างอยู่งั้นเลยช้างก็เดินกล้องขึ้นมาเลยพอผลปลายปามแล้วตั้งแต่ถึงป่ายาง
ซ้ายมือซ้ายมือ เออ เออ
ปั๊มแล้วปั๊มแล้ว
ตอนนี้ผมบอกช่างอยู่ซ้ายมือเองหันหน้ามาจากกระท่อม
ปั๊มแล้วปั๊มแล้ว
โน่ไปช่วย
ความละอาทรเนาะ
หายนะครับตาย
เออใต้มือเราอ่ะ
อ๋อ
มือก็มีคนใช่ไหม
โมเดลเราตามมาประสันมันนี่นะ
อ่าซึ่งจะตะว่าไป
โมเดลเราเดิน
เรียบร้อยหมด
โมเดลเรา
พอดี
โมเดลเราเดิน
ตามมาประสัน
เลย
ทางน้น
มา
เราเดินทางน้นเราเลยเกิดที่จางอยู่ล่างก็
อ๋อของกินอร่อยเขา
ดักขึ้นมาประสันมานะขึ้น
สายมือนะสายมือนะ
ครับครับใช่
ขึ้นสายสายอยู่สายมือขึ้นสายมือ
ทางซ้ายมือแสดงว่าเขาจะข้ามมาอีกท่านเนี่ยแล้วลุงพลจะมาอ้อไอ้ตรง ซอยซาร่าได้ว่าเป็นซอยบ้านตาแรก
ก็น่าพนันเลยนี่จางจะจะทุดปลาย่างเลยย่างอีกประมาณสามเที่ยว สามเที่ยวก็ทุดปลาย่างเลยมันกินเต้ารางไอ้ยุ่ง
อ๋อมี เจ๊นะของประสันประสัน
เป็นยางแหละเป็นส่วนยางที่ว่าขึ้นจากทางซอยนี้ถูกต้องอีกท่านนึง
ทางที่ผมมามาเดียวเนี่ยเสียผลพอถึงที่ชี้จางไม่ว่าป้าป้าไปแล้วก็ เนื้อกับปลายางอะ <coughs> ข้าวลูกนั้นแหละข้าวลูกเดียวกันไปบ้านนั่นแหละ
ไม่ลงไม่รู้ไม่ลง
แวดกับที่มีคนเดินขึ้นไปถ้าเป็นขวามือก็มีคนที่มีคนเดินขึ้นตรงนะขวามือจะเป็นแนวป้าออกไปด้านนอก
อ่าอ่าอ่า
ท่านยาวออกไปด้านนอกเขตป้าครับ
อ๋อวันนี้คือป้าเลยตรงนี้
นอนในนอนใน ว่านอนควายในที่นอนอะ
ครับผมครับผม
ผู้ใหญ่
ทางทางขวาก็เป็นป้ายยาวไปอ้อที่ว่าเรามีป้ายตามเป็นป้ายช้างที่นะนะเป็นคน
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ใช่ส่งผลปลายางกับป้าไปเลย ถูกต้องถูกต้อง แล้วไปจางยังประมาณสามเที่ยวสามเที่ยวสี่เที่ยวก็ถึงลังเลยถึงสั้นเลยมันกินเต้ารางอายุเต้ารางมาตรงนี้ โอ้ตรงนี้คนสั้นเลยตรงนี้
คนทอดกับลังก็ได้ครับ ไปครับ
ได้ได้เดี๋ยวเรียกเรียกผลปลายางก็เรียกบอกก็ทอดเลยผลปลายางแล้ว
เสียงขึ้นมาข้างบนนี่เลย
ได้ขึ้นนุกเลย
เออ
เรียกบอกผลปลายางก็
ไม่รู้อีกเขาเนี่ยไม่รู้เขาจะไปขวาหรือ
ทอดเราก็ไม่รู้มันไม่จัดเอง
น่ะครับ
ไปซ้าย
เราเรา
ครับมันเลย
ฮะ
ไม่ได้ไปตีผม
นี่นั่นแหละพอขึ้นสันปั๊บไม่รู้เขาจะไปขวาหรือไปซ้าย
เออนั่นแหละไม่รู้ไป
นี่นี่ แม่มูไหม
แม่หมู
แม่มูนะ
ฮะ เสียงอยู่ด้านหลัง
ข้างล่างอย่างนี้เป็นข้างล่าง
อ่าอยู่ด้านบนน่ะด้านบนด้านบนแม่หมู
ลุงพลอยู่ข้างบน
อ๋อเสียงอยู่ข้างหลัง
ไม่เมา เป็นเป็นผีไปเลย
สวัสดีครับ ชีวิตคุณชีวิตใหม่
ได้ไม่ต้อยไปไหนอะล่ะ
แล้วคุณ คุณอะไรภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกขออภัยด้วยนะครับผม